สวัสดีครับผมพบกันเหมือนเดิมนะครับกับน๊อตบ้านนานะครับผมวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับได้มาติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม ปั๊มดูดน้ำคลองน้ำสระนะครับใช้ปั๊ม submerse ในการดูดนะครับผม นี่ครับหลายท่านยังไม่ทราบนะครับว่า submerse สามารถดูดน้ำสระได้นะครับผม วันนี้ใช้เป็นตัวสองแรงสี่แผงนะครับผม เมื่อก่อนทางลูกค้าได้ ใช้เป็นเครื่องรถไถนานะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นปั๊มหอยโข่ง ตอนนี้กำลังเตรียมที่จะปลดระวางนะครับในการ เลิกใช้นะครับผมเปลืองค่าน้ำมันแล้วก็รบกวนทางด้านเสียงนะครับ นี่ครับเป็นตัวเก่าที่ลูกค้าใช้นะครับเป็นปั๊มหอยโข่ง ที่ติดกับรถไถนานะครับส่วนน้ำที่ดึงขึ้นมาก็เป็นน้ำสระจากจุดนี้นะครับผม เราก็ได้มาติดตั้งนะครับเป็นปั๊ม submerse หย่อนบ่อนะครับหย่อนสระ ใช้งานได้หลายประเภทนะครับสำหรับปั๊ม submerse นะครับผม เราไม่ต้องกรอกน้ำนะครับเวลาแสงหมดก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับเวลาไม่มีแดดก็จะหยุดนะครับเวลามีแดดก็จะทำงานเองนะครับผม จะแตกต่างกับปั๊มหอยโข่งนะครับหอยโข่งจะต้องกรอกน้ำนะครับเวลาใช้งาน จะทำงานยากกว่าตัว submerse นะครับ ก็เลือกเป็นตัว submerse ให้กับลูกค้านะครับผมนู่นครับตัวทุ่นลอยเป็นกิลอนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นท่อเมนสองนิ้วนะครับที่ต่อขึ้นมานะครับเวลาน้ำขึ้น กิลอนก็ลอยขึ้นนะครับผมเวลาน้ำลง submerse ก็ลงตาม ระดับน้ำนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะครับผมตั้งอยู่ตรงจุดนี้นะครับเป็น แผง mono half cell นะครับผมสี่แผง แล้วก็โครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม มีชุดกล่อง control ตู้เหล็กนะครับผมอยู่ใต้แผงนะครับ ตอนนี้ช่วงแดดดีๆนะครับเรามา test ระบบให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมการทำงานของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานทดแทนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาลองดัน น้ำหยดแล้วก็สายน้ำพุนะครับสปริงเกอร์ให้กับพี่น้องได้เห็นนะครับผมตอนนี้เราเปิดอยู่ฝั่งเดียวนะครับอ่าโอเคช่างเปิดเลยครับ สำหรับท่านใดที่ไม่มีไฟฟ้านะครับเข้าถึงนะครับ ไม่อยากเปลืองค่าน้ำมันนะครับเราก็ใช้เป็น พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับผมได้เลย นี่ครับปิดจุดนี้ แล้วก็ ลองขึ้นไปดู บนสวนนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นสวนเกษตรนะครับมีสายน้ำหยด สปริงเกอร์นะครับทั่วสวนเลยนะครับผม แล้วก็น้ำ ที่ออกมานะครับหลายจุด นี่ครับตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้วนะครับผม แล้วก็มีแปลงผักนะครับต้นลำไย โอ้พืช หลายชนิดนะครับต้นมะเขือนะครับผมฝรั่งกิมจู นี่ครับ เริ่มมาแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นสายน้ำพุนะครับผม นี่ครับ เป็นสายน้ำพุ ส่วนหนึ่งเราก็ได้ลองก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ครับสายน้ำพุ แล้วก็น้ำหยดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหยดนะครับผม นี่ครับ เป็นสายน้ำหยด นี่ครับสังเกตดูจากความชุ่มนะครับผมของต้นไม้นะครับ สปริงเกอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับเป็นหัวสปริงเกอร์ นี่ครับใช้พลังงานแสงแดดนะครับผมในการ ดึงน้ำนะครับเข้ามารดต้นไม้นะครับผม อัดโดยตรงนะครับอาจจะ แบ่งโซนนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีสวนเยอะหรือว่า ทำการปลูกนะครับผมเยอะเราก็ต้องแบ่งโซนในการ รดน้ำนะครับอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะครับ แต่ก็ประหยัดแน่นอนนะครับผมในการ ดึงน้ำขึ้นมาใช้งานนะครับลดต้นทุนนะครับในการ ใช้น้ำแต่ละครั้งนี่ครับจุดนี้ก็รั่วนะครับผม แต่ถามว่ามีตัวแรงกว่านี้ไหมนะครับผมมีแน่นอนนะครับผมก็ขึ้นอยู่ที่งบประมาณ ทางลูกค้านะครับผม ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งระบบปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ก็โทรมาได้นะครับผมสอบถามทีมงานเราได้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับผมร้านน๊อตโซลาร์เซลล์นะครับผมวันนี้ก็พามารับชมนะครับ โดยประมาณนะครับผม นี่ครับมาแล้วแดดออกก็ไหลนะครับ ทำงานดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับผมไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ